ไม้ต้นนี้นะคะ ตะวันใหม่นะ เป็นไม้แดงอีกตัวหนึ่งนะคะ สวยเหมือนกันนะคะ แต่กิ่งเก่งนะ ออกดอกเยอะนี่ อันนี้ชั้นที่เท่าไหร่แล้วนี่ ออกมาเป็นชั้นอย่างนี้เลยนะคะ ชั้นที่ 3 ที่ 3ประมาณ 3ละ ตะวันใหม่นะคะต้นนี้สีแดงเหมือนกัน แดงสวยเลยนะคะ แดงสด แดงสดเหมือนกันนะคะ เกสรข้างในสีชมพูสีเหลือง มันจะมีความคล้ายกับเศรษฐีใหม่ เดี๋ยวเอาเศรษฐีใหม่ให้ดู ต้นนี้ตะวันใหม่นะคะ เดี๋ยวต้นต่อไปนี้จะเป็นเศรษฐีใหม่ เราดูความคล้ายนะคะ นี่เศรษฐีใหม่ คล้ายนะคะ คล้ายกันมากนะคะ ทั้ง ใบดอกลำต้นนี่จะมีความคล้ายแต่ว่าความต่างจะอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเอาให้ดู อันนี้เศรษฐีใหม่นะคะ เดี๋ยวตั้งเทียบกันให้ดูเลย เศรษฐีใหม่ แล้วก็ต้นนี้ ปึ้งตะวันใหม่นะคะ ทุกคนเห็นความต่างไหม เศรษฐีใหม่ใบเขาจะแผ่ออกอย่างนี้เป็นทรงแบบใบใหญ่ๆหน่อยหนึ่งนะคะ นี่เศรษฐีใหม่นะ สีแดงนะคะ หลังดอกเห็นไหมคะ หลังดอกก็จะออกแดงหน่อย สีแดงหลังดอกแดงนะคะ แล้วก็มาดูเกสรข้างในกัน อันนี้เศรษฐีใหม่นี่ เกสรข้างในเห็นไหมคะ จะออกแดงนะ ถ้าเป็นตัวนี้นี่ ประมาณนี้นะคะ อันนี้เศรษฐีใหม่นะทุกคน ตัวนี้คือเศรษฐีใหม่แล้วดูหนามนี่ ต้นหนามเป็นแบบนี้นะคะ ตัวนี้คือเศรษฐีใหม่นี่ตัวนี้สวยนะ แดงดีสีไม่ตกเลย เศรษฐีใหม่ถ้าเกิดว่าใครชอบไม้แดงสายสีแดง แนะนำเลยนะคะ เศรษฐีใหม่ สวยมากดอกใหญ่ด้วยนะคะ แล้วก็มาดูตะวันใหม่ ดูความต่างต้นนี้ตะวันใหม่เห็นไหมคะ เกสรข้างในของตะวันใหม่เนี่ยจะออกเหลืองกว่านะคะ แล้วหลังดอกของตะวันใหม่จะเป็นสีขาวเห็นไหมคะ หลังดอกเป็นสีขาวกลีบดอกเขาจะกลมมนเนาะตะวันใหม่ใบนี่ ไม่ใหญ่เท่าเศรษฐีใหม่เศรษฐีใหม่ใบเขาจะแบบกว้างออกด้านข้างเงี้ย ตะวันใหม่ใบเขาจะประมาณนี้นะคะ แล้วมาดูหนามหน่อยสิ นี่เห็นไหมคะ ต่างนะหนามของเศรษฐีใหม่เขาจะเป็นหนามกลุ่มในแต่ละหนามที่มีก็จะเป็นกลุ่มออกประมาณ 2 ถึง 3แต่ว่าเศรษตะวันใหม่นี่หนามเดียวนะนี่โอเค ความต่างนะคะ ไม้สองตัวนี้อย่าสับสนนะทุกคนตะวันใหม่กับเศรษฐีใหม่ อันนี้ช่อนี้โรยเด็ดเลย ทิ้งนะคะ ขึ้นใหม่ก็ ค่อยว่ากัน ช่อนี้ โรยก็เด็ดทิ้งก็ได้นะ เด็ดทิ้งให้ออกช่อใหม่ สวยๆ โอเค